ครับผม กราบนมัสการท่านพระครูอุดมวรานุวัฒน์ ท่านพระเถรานุเถระ ที่เคารพ อาตมาเมื่อคืนนี้ก็ ฟัง แล้วก็อยู่กับพวกญาติโยมที่นั่งอยู่ตรงนี้เกือบทั้งหมด นะครับ เมื่อคืนนี้ไม่ได้อวยพรนะเพราะมันต่อเนื่อง มันต้องหลับเสียก่อนถึงจะ เป็นการขึ้นปีใหม่เนาะ <laughs> ถึงแม้จะสวดมนต์ข้ามปี ก็ยังไม่อวยพรกัน เพราะว่ายังไม่ได้นอนหลับยังไม่รู้ว่า ปีที่แล้ว ได้นอนอย่างไรนะปีนี้ก็ ตื่นขึ้นมาเห็นตอนสุดท้ายอ้าวโยมนั่งหันหน้าไปทางพ่อใหญ่เหยียดขาไปที่มัน ยุกยิงยุกยิงเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเนี่ย กวนกันอีก โอ้ยเพิ่นสิให้ ใส่หยาดนะ พอฟังตรงนี้โยม ใน การดำเนินชีวิตเนี่ยอย่างเมืองไทยเราเนาะ อย่างปีใหม่ยังพูดเอาเรื่องภาษาก่อน เมื่อคืนนี้ ได้มีโอกาสได้ขึ้น ธรรมาสน์เนาะซึ่ง เป็นพระบวชใหม่นี่จริงๆแล้วก็ไม่น่าจะได้พูดหรอก ไม่น่าจะได้บอกญาติโยมก็เลย ไม่สามารถที่จะพูดได้ เพราะท่าน บอกว่ามันต้อง5 ปีก่อนถึงสั่งสอนได้ ใช่ไหม กว่าจะออกนอกพื้นที่ได้ต้องอยู่ในการดูแลของครูบาอาจารย์ เพราะว่าถึงแม้จะอายุมากในทางพุทธศาสนานั้น จะอายุมากเท่าไหร่นั้นก็ เวลาบวชมาเนี่ย พรรษาเราก็จะน้อย ตอนนี้อาตมาก็บวชได้มาก็พรรษาเยอะแล้วนะ2 ปีแล้ว แต่ไม่ใช่พรรษาเป็น2 ปีคือปี 2558 กับ 2559 ครับแต่ว่าต้อง5 ปีทีนี้ในเมื่อคืนนี้พูดไม่วัดศรีอุดมวงศ์นี่มี3 ภาษา ไม่เนี่ยถ้าเราไปในงานอื่นๆเราจะเห็นไม่ภาษาเดียวส่วนใหญ่ คือภาษาไทยใต้ผู้ใดจับขึ้นกับว่าแต่ภาษาไทยใต้บอนภาษาลาวได้แบบนี้นะครับแต่ไม่วัดศรีอุดมมีทั้งภาษาไทยกลางภาษา เลยและภาษาอีสาน ไม่ใช่ภาษาไทยไม่ใช่ภาษาลาวนะเขาเรียกภาษาอีสาน อาตมาเคยมีโอกาสได้ไป ลาวเนี่ยทั้งลาวเหนือ ลาวเหนืออยู่ทาง หลวงพระบาง ทางบริคำไซทาง เชียงขวาง นะครับเขาเรียกลาวเหนือลาวเทิง แล้วก็มีลาวกลางลาวกลางก็คือทางเวียงจันทร์ ทางพวกนี้แล้วก็ลาวใต้อยู่ทางแถวอัตตปือจำปาสัก นะครับ ก็ แต่ละหมู่บ้านแต่ละพื้นที่แต่ละลาวเนี่ยก็จะพูดภาษาต่างกัน เวลาเราเข้าไปที่เมืองประเทศลาวเนี่ย เขาจะ อิจฉาประเทศไทยมาก เพราะประเทศไทยถึงแม้ในพื้นที่ของเรากว้างใหญ่ เพราะลาวเนี่ยมี13จังหวัด13แขวงนะ มีแขวงเวียงจันทร์แขวงอัตตปือแขวง จำปาสักแขวงอะไรต่างๆแขวงบริคำไซแขวง คำม่วน พวกเหล่านี้ขึ้นไปทางเหนือก็เป็น แขวงหลวงน้ำทาแขวงห้วยแก้วห้วยทรายอะไรแบบนั้น13แขวงแล้วก็หมู่บ้านต่างๆเขาพูดภาษาไม่เหมือนกัน โดยเฉพาะภาษาลาวเนี่ย ทางเหนือก็จะพูดแบบหล่มสักแบบเลยเนี่ย นะ ทางหลวงพระบางนะทางเหนือ ส่วนเวียงจันทร์ก็จะพูด อีกแบบหนึ่งทางใต้ ก็จะพูดอีกแบบหนึ่งแล้วคนก็จะมีลักษณะต่างกันเขาอิจฉาคนไทยเพราะคนไทยถึงแม้บ้านเมืองเราจะมีทั้ง70กว่าจังหวัด77จังหวัด เนี่ยนะครับ ก็จะมีภาษากลาง คือภาษาที่กำลังพูดอยู่เดี๋ยวนี้ คนลาวจะไม่มีภาษากลาง แต่เขาจะมีภาษาไทยนำนะเพราะว่าช่อง7ช่อง3ช่อง5อะไรก็ดูไปหมด นี่คือประเทศลาวแต่เขาจะเก่งอยู่อย่างหนึ่งคือเก่งพวกภาษา ไม่รู้คุณครูเขาสอนกันยังไง มีนักศึกษาลาวมาเรียนที่ผมและเป็นลูกศิษย์เนี่ยเรียนปริญญาโท พวกปริญญาเอกก็มี มาเรียนแล้ว พาไปศึกษาดูงานที่โรงเรียนที่ทำการสอนภาษาอังกฤษมันบอกว่าโอ้ยอันยาอ้าย บ่ต้องให้ข้าน้อยเบิงดอก การซ่อนอย่างเสียให้ข้าน้อยซ่อนให้เบิงกระไดว่าซั่น ว่ามึงดู แล้วถ้าท่านดูใน โทรทัศน์เมืองลาวก็จะเห็นว่าเด็กๆพูดภาษาอังกฤษเกือบทั้งหมู่บ้านทั้งนี้มันมีส่วนหนึ่งคือเรื่องของการเผยแผ่ คริสตศาสนานะครับเพราะเมืองลาวนั้นพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลมากแต่มีคนอยู่แค่6 ล้านเศษไม่ถึง7 ล้าน แต่เดี๋ยวนี้พื้นที่ก็จะบอกถ้าเปรียบเทียบกับของไทยเรา ครับของไทยเราเนี่ยมีพื้นที่คนเต็มไปหมดอยู่ประมาณ 65 ถึง 70 65 ล้านคนนะประมาณนี้ 66 ล้านคน ของเราอยู่เต็มไปหมด เต็มไปหมดก็บุกภูเขาตัดไม้ทำลายป่ามากมาย เราจะเห็นที่ ของไทยเราถ้าพื้นที่ไหนที่เป็นป่าไม้อุดมสมบูรณ์ ถ้าไม่ใช่วัด ใช่ไหม ถ้าไม่ใช่วัดก็เป็นส่วนอื่น แต่เข้าจังหวัดเลยเนี่ยรู้ว่าถ้ามาจากขอนแก่นมาจากเพชรบูรณ์เนี่ย ถ้าเข้าจังหวัดเลยรู้สึกเลยว่า เราเข้าจังหวัดเลยเพราะร่มเย็น ตอนนี้ไม่ตัดไม้ทำลายป่าแล้ว แต่ก่อนถ้าคนมาจังหวัดเลยต้องมาดู พิเศษเมืองเลยมีอะไรน่าดูครับ มีอะไรน่าท่องเที่ยว ญาติโยม มีอะไรน่าดูจังหวัดเลยนะครับ ป่าไม้โอ้ยเบิ่งหม่องใด ภูเขาป่าไม้ก็เป็นภูเขาหัวโล้น ป่ามาจังหวัดเลยถ้าบอกทุกวันนี้ก็ลงว่ามาดูอุทยานแห่งชาติภูกระดึงภูเรือภูหลวง มาเที่ยวเชียงคานแต่สมัยก่อน มาเมืองเลยต้องพาไปดูตอนกลางคืน มองไปทางรอบด้านทั้งหลายก็จะเห็น ไฟไหม้เห็นไหม ปรากฏการณ์ธรรมชาติพวกนี้มันว่า เผาป่าเผา ภูเขา อันนี้ว่าไปก็เหลือตนผมเหลือตนสัตว์เล็กสัตว์น้อยเนาะที่มันหนีบ่ได้เนาะ ครับอันนี้ก็แต่เดี๋ยวนี้ก็รณรงค์กันจนไม่มีแล้วแต่เมืองลาวนี่เป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์เป็นเมืองที่มี ทรัพยากรมากมาย ดินหินแร่ป่าไม้ แต่ใครที่จะไปทำบ้านเมืองลาวให้เจริญ จะต้องไปทำให้ เพราะลาวไม่เป็นหนี้ใคร และคนลาวก็ไม่เป็นหนี้อยู่อย่างพอเพียง ซื้อรถต้องซื้อเงินสด ไม่เหมือนบ้านเราอยากได้ยังหามาผู้ใดเอาให้เบิด พวกครูพวกราชการนั่งอยู่เนี่ยเงินเดือนเป็น2 คนผมไม่เป็นแสนพุ่นละ แต่ว่า กู้เบิดทุกอย่างยกเว้นกู้ระเบิด <laughs> อันนี้คือศักยภาพของคนทีนี้ในพูดที่อยากจะบอกว่าสิ่งที่ไม่เหมือนกันของไทยกับลาวที่นั่งอยู่ใกล้ๆกันก็เลยว่า คนไทยเราเนี่ยมีนิสัยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อย่างเช่นที่ฟังมาตั้งแต่ต้นเนี่ยก็จะเห็นว่า ใน บ้านเมืองเราเนี่ยถึงแม้จะสูญเสียถึงแม้จะ เอกราชต่างๆที่สูญเสียแล้วก็ฟื้นคืนมาได้ แต่บ้านอื่นเมืองอื่นไม่เป็นอย่างเรานะครับ และเขาก็ว่าคนไทยเราเหมือนกันว่าเป็นพวกที่ไว้ใจไม่ได้ รบสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง แพ้บ่ ชนะบ่แต่อยู่กับญี่ปุ่น เขาเรียกพวกอักษะเพียงใด ญี่ปุ่นแพ้แต่ไทยชนะเบ้ย <laughs> อยู่กับพวกญี่ปุ่น ผู้ใดเบิ่งหนังคู่กรรมนะ ได้เบิ่งบ่ แต่ว่าญี่ปุ่นแพ้บ่ แพ้สงครามแต่ว่า ไทยชนะ สงครามโลกครั้งที่สอง สงครามโลกครั้งที่สองปี 2488 เป็นไงครับ เราก็ไปเข้ากับพวกอื่นอีก ไอ้นี้สงครามโลกครั้งที่สองนะ ครั้งที่หนึ่งก็สงครามเกาหลีเข้ากับอเมริกาอีก เขาแพ้ไทย ชนะ <laughs> บางทีเสี่ยงเมี่ยงคือกันนะหมด แต่อย่างไรก็ตามในการอยู่เป็นคนไทยตอนนี้เราถอยไม่ได้อีกแล้ว นะครับต้องอยู่ยืนบนผืนแผ่นดินไทยตรงนี้ ก็ฝากทุกท่านไว้ด้วยว่าในวาระ วิถีปีใหม่ได้ทำบุญกุศลมาข้ามปีข้ามพศ แต่ว่านั่งเฮ็ดบุญอยู่ล้านถ้ำนี่2 ปีเราคือกันเนี่ย ป้าดโถคือคักขึ้นเนี่ยนะ ทั้งได้ทำกิจกรรมต่างๆดูต่างๆได้2 ปีมาแล้ว บุญกุศลต่างๆที่ท่านได้ทำทั้งหลาย นะครับ ขอให้ อาตมาก็ เนื่องจากอยู่ตรงนี้ก็ขออำนวยอวยพรในวาระดิถี ปีใหม่ธรรมสวัสดีสวัสดีปีวอก 2559 ก็ขอให้ทุกท่าน ที่อยู่ตรงลานธรรมนี้และที่รับฟัง ก็ขอให้ท่านมีสุขภาพกายสุขภาพใจ แข็งแรง เป็นพลังเกื้อหนุนเป็นบุญ ของพระพุทธศาสนาขอให้ช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกัน สิ่งต่างๆที่ไม่ดีที่ผ่านมาก็ขอให้ หลงลืมมันซะ เริ่มต้นใหม่เป็นคนใหม่เพราะตั้งแต่ปีที่แล้วจนบัดนี้เรายังไม่ได้ออกจากวัดเลย ก็คงจะเป็นคนบุญออกจากวัดเป็นคนบุญขอบุญกุศลเกื้อหนุนให้ท่าน ได้ สุขีร่ำรวย มี ร่ำรวยนะมันต้องมีเหตุมีผลนะแต่ถ้าออกจากวัดศรีอุดมวงศ์ก็คงไม่ต้อง ถ้าร่ำรวยก็ต้องไม่มีเหตุผลขอให้ร่ำรวยทันใด ด้วยองค์คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่คุ้มครองท่านที่ท่านยึดถือ ก็ขออำนวยพรให้ท่านมีความสุข ตลอดทั้งครอบครัว ญาติมิตร กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ ติดขัดทั้งหลายก็ขอให้เป็นมิตรซึ่งกันและกัน ตลอดปีและตลอดไปทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธ
สาธุ
ุ
พระใหม่ นี่ก็ใหม่